เป็นยายุคใหม่ที่ถูกผลิตออกมาแล้วยาแบบไหนมันดีต่อสุขภาพโรงพยาบาลนี้ใช้ยาเก่าโรงพยาบาลนี้ใช้ยาใหม่เราจะรู้เราจะไม่ถูกหลอกเป็นการทำให้ลำไส้เราผลิตน้ำออกมาคืนสู่อุจจาระครับฟูจิครับพูดถึงเรื่องท้องผูกตอนที่สามครับเพราะสิบล้านคนท้องผูกแล้วแก้ไม่หายบางคนพยายามกินอาหารแล้วพยายามเปลี่ยนพฤติกรรมแล้วครั้งที่แล้วพูดถึงเรื่องพฤติกรรมการกินและตอนที่สองเราพูดถึงเรื่องท่าอึครับใครดูตอนนี้บ้างท่านี้ท่าอะไรคือท่านี้ถ้าใครยังไม่ดูนะครับลองย้อนกลับไปดูได้นะครับหรือเข้าไปขอในคอมเมนต์ข้างล่างนะครับเข้ามาแอดในเพจสีเขียวนะครับผมจะส่งคลิปฟรีให้กับเพื่อนๆนะครับวันนี้ตอนที่สามก็คือเราลองมาหลายอย่างแล้วกินแล้วท่าแล้ววิธีการออกกำลังกายแล้วแต่ก็ยังไม่หายวันนี้จะมาพูดถึงเรื่องยาไหนๆจะซื้อยากินควรจะซื้อยาแบบไหนยังไงเป็นยายุคใหม่ที่ถูกผลิตออกมาแล้วยาแบบไหนมันดีต่อสุขภาพแล้วยาแบบไหนกินแล้วไม่ค่อยได้ผลมาดูกันครับ และคนที่มาให้ความรู้เราวันนี้คือศาสตราจารย์ทัตสึฮิโร่แห่งมหาวิทยาลัยโคกไซอิเดียฟุกุชิไดอากุมาให้ความรู้เราครับวันนี้จะมาพูดถึงยาอะไรดีกับยาอะไรไม่ดีนะครับก่อนอื่นจะมาพูดถึงยาที่กินบ่อยๆแล้วจะทำให้มันดื้อยาแล้วทำให้ท้องผูกมากขึ้นผมแปลเป็นไทยเลยครับที่หนึ่งคือยาที่ผสมมะขามแขกสองน้ำเต้าและก็สามว่านจระเข้ครับท่านบอกว่านะฮะตอนแรกถ้าเราท้องผูกนะฮะแล้วเรากินเนี่ยแรกๆก็จะถ่ายดีแต่พอนานเข้านานเข้าครับมันเริ่มไม่ได้ผลครับเพราะฉะนั้นอย่าใช้ทุกวันเพราะฉะนั้นบางคนนะฮะตอนแรกก็ถ่ายดีนี่ทำไมหมูนี้ถ่ายไม่ได้ก็เพราะว่าร่างกายเราชินพอชินแล้วจะถ่ายไม่ออกครับ จำไว้ครับมันมีอยู่สามอย่างนี้เวลาเราไปซื้อยาลองไปถามดูครับว่ามีส่วนผสมอันนี้อยู่หรือเปล่าและถ้าเราใช้ไม่ทุกวันเราใช้ได้ครับแต่ถ้าเราใช้ทุกวันมันจะดื้อยาและจะทำให้เราอึออกยากมากกว่าเดิมครับหรือภาษาอังกฤษเรียกว่าอยู่ในกลุ่ม anthraquinone ก็คือกลุ่มพวกว่านหางจระเข้พวกน้ำเต้าแล้วก็พวกมะขามแขกต่างๆนะครับมันอยู่ในกลุ่ม anthraquinone ลอง search ดูครับจำได้ไหมครับว่าท้องผูกมีอยู่สอง type ใหญ่ๆก็คือ type ที่เราอึน้อยก็คืออาทิตย์หนึ่งเราอึแค่สามครั้งหรือสองครั้งอะไรประมาณนั้นคืออึน้อยและ type ที่สองก็คือ type ที่เราอึเบ่งยากมันมีอยู่สอง type เพราะฉะนั้นแต่ละ type ก็จะใช้ยาต่างกันดังนั้นเดี๋ยวเราพูดถึงใช้ยา type ที่หนึ่งก่อนก็คือคนที่อาทิตย์หนึ่งอึไม่กี่ครั้งอันนี้ควรจะใช้ยาแบบไหนครับทางนักวิทยาศาสตร์ก็บอกนะครับว่ายาที่ใช้แล้วทำให้อึมันนิ่มขึ้นตัวที่หนึ่งครับชื่อแมกนีเซียมออกไซด์ครับตัวที่สองที่ชื่อว่าโพลีเอทิลีนไกลคอลนะครับตัวที่สามชื่อลักชูโรสนี่คือตัวยาดั้งเดิมนะครับตัวที่สี่กับตัวที่ห้าเป็นตัวยาใหม่ครับตัวที่สี่นะครับชื่อว่าลูบีโปรสโตนตัวที่ห้าชื่อลีนาโครไทลองไปหาซื้อในร้านขายยาดูครับเราจะเลือกยาได้ถูกถ้าเราบอกท้องเสียท้องผูกเราก็จะรู้ว่าโรงพยาบาลนี้ใช้ยาเก่าโรงพยาบาลนี้ใช้ยาใหม่เราจะรู้เราจะไม่ถูกหลอกแล้วเราจะรู้ข้อมูลใหม่ๆเลยครับแล้วไม่ถูกหลอกครับซึ่งตัวยานี้จะมีหน้าที่นะครับทำให้ลำไส้ขับน้ำออกมา จากลำไส้เพื่อให้อึเนี่ยนะนิ่มขึ้นเฮ้ยเจ๋งไหมธรรมดาลำไส้จะมีหน้าที่ดูดน้ำนะดังนั้นถ้าเราไม่อึก็ทำให้อึเราแข็งแข็งแข็งแห้งแห้งแห้งแต่นี่ครับเป็นการทำให้ลำไส้เราผลิตน้ำออกมาคืนสู่อุจจาระครับเฮ้ยเจ๋งไหมตัวยาตัวที่หกชื่อยา แอโรบีซีแบคเกี่ยวกับเรื่องทำให้กรดน้ำดีเนี่ยมันออกมาไปถึงอุจจาระได้ง่ายก็ทำให้อุจจาระเนี่ยนิ่มได้ครับเคยรู้เรื่องน้ำดีไหมฮะน้ำดีมันจะส่งไปถึงอุจจาระส่งไปถึงลำไส้โดยตรงเลยฮะเจ๋งมากเลยเราอาจจะไม่เคยรู้เรื่องนี้มาก่อนนะครับเป็นเรื่องที่ละเอียดเลยต่อไปเป็นยาสำหรับ type ที่สองก็คือยาสำหรับคนที่เบ่งอึและอึออกยากซึ่งจะต่างกันกับ type ที่หนึ่งนะครับถ้าสำหรับคนที่เบ่งอึออกยากมันจะเป็นยาที่เอาไว้สวนทวารนะครับสวนทวารบ่อยๆเนี่ยมันจะไม่ดีต่อสุขภาพเรานะครับแต่บอกชื่อไว้ก่อนนะครับมันชื่อว่านะฮะแคลเซียมโพลีคาร์โบฟิลเป็นยาที่เอาไว้สวนทวารนะครับถ้าเป็นไปได้อย่าใช้บ่อยอย่าใช้ทุกวันนะมันไม่ดีต่อสุขภาพแน่นอนครับเพราะมันเป็นตัวกระตุ้นลำไส้ครับใช้นานใช้บ่อยไม่ดีนะครับแต่ว่าถ้านานๆครั้งแล้วเออไม่ออกจริงก็ลองสวนดูแต่ถ้าคุณสวนบ่อยๆนะคุณจะติดเป็นนิสัยมันจะไม่ดีครับแล้วทำให้จุลินทรีย์ในลำไส้เรามีแต่จุลินทรีย์ไม่ดีไม่ดีไม่ดีเยอะๆนะครับขอทบทวนนะครับว่าการที่เราจะมีอึที่ดีนะครับต้องมีจุลินทรีย์ในท้องเราที่เหมาะสมแล้วต้องกินอะไรครับกินใยอาหารซึ่งเป็นใยอาหารที่ละลายน้ำได้กับใยอาหารที่ละลายน้ำไม่ได้ใยอาหารที่ละลายน้ำได้จะเป็นตัวที่นะครับช่วยทำให้อึเราเป็นรูปร่างแบบเยลลี่มีความนุ่มและเพิ่มจุลินทรีย์ในลำไส้จุลินทรีย์ในลำไส้ก็จะช่วยทำให้ลำไส้คุณสร้างภูมิต้านทานต่อสู้โรคเคยบอกไปแล้วหลายครั้งก็คือว่าลำไส้เราจะเป็นแหล่งสร้างภูมิต้านทานต่อสู้โรคต่างๆนะครับถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยเพราะฉะนั้นลำไส้เราจะต้องแข็งแรงครับบวกกับใยอาหารที่ละลายน้ำไม่ได้ก็มันจะทำให้อึเราใหญ่ขึ้นเพิ่มขึ้นดังนั้นนะฮะหมอแนะนำอีกอันหนึ่งคือการกินจุลินทรีย์ครับ การกินจุลินทรีย์หมอญี่ปุ่นหรือหมอต่างประเทศแนะนำให้กินจุลินทรีย์ครับให้กินจุลินทรีย์ดีนะครับวิธีที่ดีที่สุดก็คือการเพิ่มจุลินทรีย์ที่ดีและเพิ่มใยอาหารใยอาหารที่ละลายน้ำได้และใยอาหารที่ละลายน้ำไม่ได้ก็คือเรากินผักประมาณสองร้อยห้าสิบกรัมถึงสามร้อยกรัมในแต่ละวันวันนึงก็อาจจะต้องกินเยอะนะครับดังนั้นเราจะต้องกินเพื่อป้องกันไม่ให้เราท้องผูกถามว่าผมกินอะไรก็อย่างที่ผมบอกบ่อยๆนะครับก็คือกินตัวนี้ครับก็คือกินกินตัวนี้ครับตัวนี้ก็คือนะครับเป็นตัวที่มีทั้งผักยี่สิบชนิดและเป็นผักแบบละลายน้ำได้และผักที่ละลายน้ำไม่ได้มันต้อง balance กันถ้ากินผักที่ละลายน้ำไม่ได้อย่างเดียวจะทำให้ท้องผูกเพราะอะไรครับมันจะไม่ได้เพิ่มความนิ่มของอุจจาระแต่ทำให้อุจจาระเพิ่มขึ้นก็ทำให้เราปวดท้องปวดท้องแต่อึไม่ออกและมีจุลินทรีย์พิเศษซึ่งมีผลวิจัยว่ามันสร้างภูมิต้านทานซึ่งมาจากประเทศญี่ปุ่นครับถ้าเมื่อสนใจนะครับให้ add มาที่ตรงนี้นะครับแล้วผมก็จะส่งข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องจุลินทรีย์พิเศษซึ่งวิธีการเลือกจุลินทรีย์ที่ดีต้องเลือกแบบไหนก็จะมาแนะนำอีกทีหนึ่งครับให้ add มานะครับในเพจสีเขียวแล้วเขียนมาว่านะครับสนใจจุลินทรีย์ผักยี่สิบสี่ชนิดครับขอให้เพื่อนๆแข็งแรงปราศจากท้องผูกเพราะท้องผูกเป็นต้นตอของโรคร้ายต่างๆมากมายเบาหวานความดันอัลไซเมอร์สมองอุดตันหัวใจอุดตันคอเลสเตอรอลสูงยังไงยังไงก็อย่าพึ่งยาตลอดชีวิตนะครับเพราะถ้าพึ่งยาตลอดชีวิตจะทำให้เราป่วยเป็นโรคอื่นแทนครับรักษาได้โดยการกินผักเยอะๆกินใยอาหารเยอะๆซึ่งเป็นของธรรมชาติครับหรือเราเติมจุลินทรีย์ที่ดีต่อสุขภาพเราเยอะๆก็ทำให้เราแข็งแรงจากข้างในและมีภูมิต้านทานต่อสู้โรคเราก็จะไม่ป่วยครับ